สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ย่านตลาดพลูครับ ที่ตลาดพลูนี่ร้านอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับของกินก็เยอะแยะมากเลยครับ แต่วันนี้ที่ผมมาผมจะมาลองชิม หมี่กรอบครับชื่อว่าหมี่กรอบจีนหลีครับสมัยรัชกาลที่ 5
ที่ชื่อว่าหมี่กรอบสมัยรัชกาลที่5นะครับ เนื่องจากว่า สมัยนั้นเนี่ย ท่านเสด็จมาเยี่ยมขุนนางครับที่อยู่อาศัยณ คลองบางกอกใหญ่แห่งนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยท่านทรงได้กลิ่นนะครับหมี่กรอบที่แปะหลิว กำลังผัดอยู่ ซึ่งร้านสมัยนั้นนะครับตั้งอยู่ริมคลองเลยครับ รัชกาลที่5ก็ทรงสงสัยครับว่า กินอะไรครับหอมจังเลย มหาดเล็กที่ตามเสด็จมาด้วยก็กราบทูลว่าเป็นหมี่กรอบของแปะหลิว หลังจากนั้นท่านก็เสด็จมาเสวยนะครับและทรงโปรดมากเลยครับ จนพระราชทานนามให้ว่าหมี่กรอบเสวยสวรรค์ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ เมนูของร้านครับ วันนี้ผมสั่งหมี่กรอบจีนหลีนะครับ เมนูเด็ดเลยกับอส่วนกระทะร้อนครับ หน้าตาจะเป็นไงบ้างไปชมกันเลยครับ
คือทุกรสชาติมันรวมอยู่ในคำเดียวเลยครับ กรอบเปรี้ยว หวาน หอม รวมอยู่ในคำเดียวเลย มันกรอบแบบเหมือนแตกโป๊ะโป๊ะโป๊ะในปากเลย มันกรอบมันเด้งได้ เป็นหมี่กรอบที่พิเศษที่สุดในชีวิตเลยตั้งแต่เคยกินหมี่กรอบมา อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้ร้านตัวเองนะ เดี๋ยวเรามาลองกินอส่วน หอยสดมากเลยแล้วก็แป้งของออส่วนนะครับ ไม่รู้สึกว่ามีน้ำมันเลย เหมือนเอาไข่มาทอดกับหอยเลยครับ อันนี้เป็นความแตกต่างจาก ออส่วนที่เคยกินเลยครับคือก่อนหน้านี้ผมจะเคยกินแต่ออส่วนที่น้ำมันจะค่อนข้างเยอะ อีกอย่างนะครับที่น่าชื่นชมสำหรับร้านนี้มากเลยคือเขามีการบริการที่ดีมาก คือเขาค่อนข้าง ใส่ใจกับลูกค้านะครับ การดูแลเอาใจใส่บริการลูกค้าดีมากเลย รวมๆนี่คือดีมากดีจริง ถ้าท่านไหนจะมารับประทานนะครับผมแนะนำให้มาเร็วหน่อยนะครับสักประมาณ 10 โมงถึง 11 โมงนะครับดูจากข้างหลังได้ครับตอนแรกที่เรามาเนี่ย รถยังไม่มีเลยครับตอนนี้ที่ผมถ่ายตอน ทานเสร็จแล้วครับรถเต็มหน้าร้านเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมมากนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องท่องทั่วทิศ with Win TV ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ